สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่นะครับ บนอย่างเดียวครับผมเนาะวางบนงวดนี้งวดแรกนะครับ ปกติครับผมเนาะเพิ่นจะให้มาลางอย่างเดียวครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ มื้อคืนนี้ครับผมเนาะเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าพหัสพี่อยากวางเลขบนแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ไหม ผมก็ว่าโอเคได้พี่ เพราะว่าตั้งแต่พี่อยู่กับช่องพหัสมาประมาณ สอง ปีนี้น่ะ พี่ไม่เคยวางบนเลยอยากแบ่งปันแนวทางบนให้ เอฟ ซี ทางช่องก็ถือว่าโชคดีมากครับผมเนาะเพิ่นแบ่งปันครับผมมาให้ครับผมเนาะแบ่งปันเลขบนนะครับ ส่วนเลขล่างครับเลขล่าง งวดที่แล้วครับนี่ครับ ศูนย์ สอง สาม เก้า นะครับ วินล่างครับสี่ตัวนะครับ เข้าที่สอง สามนะครับนี่ครับแต่ว่าเพิ่นให้เด่นที่สองกับสามครับผมเนาะมาทั้งสองตัวครับนี่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวนะครับ งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มา ล่างอย่างเดียวนะครับ วินสี่ตัวครับศูนย์ สาม หก เก้านะครับศูนย์ สาม หก เก้านะครับ ล่างครับเด่นที่ศูนย์กับเก้าครับจับคู่ครับศูนย์ สาม ศูนย์ หก เก้า สาม เก้า หกนะครับ โอเคครับผมเนาะก่อนอื่นครับพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาดูของพี่ต่ายอลับแลก่อนนะครับ เลขล็อกวงในนะครับผมเนาะงวดที่แล้วพี่ต่ายว่าบไดว่างชุดนี้ครับผมเพราะว่าบไดแม่ครับผมเนาะงวดนี้ได้มาแล้วครับเลขล็อกวงในของพี่ต่ายอลับแลนะครับงวดนี้ครับผม งวดนี้ครับ <coughs> เลขล็อกวงในครับบนครับ วิ่งที่เจ็ดครับ เจ็ด หก สาม เจ็ด หก สี่ เจ็ด หก ห้านะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องตัดเล่นสองตัวนะครับนี่ครับ เจ็ด หก สาม เจ็ด หก สี่ เจ็ด หก ห้าครับ ล่างครับเก้าศูนย์นะครับก็ถือว่าเลขล็อกวงในเข้าบ่อยอยู่ครับผมเนาะไม่เข้าวิ่งก็เข้านี่ครับ ชุดสองตัวนะครับผมอย่างนี้นะแต่ว่าเคยเข้าสามตัวก็เคยเข้าครับผมเคยเข้าสามตัวต้นก็เคยเข้านะครับนี่ครับอีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะเลขบนหลายคู่ครับผมนี่ครับ บนชุดสามตัวสามหางครับ เจ็ด หก สาม เจ็ด หก สี่ เจ็ด หก ห้าครับล่างเม็ดเดียวครับเก้าศูนย์ตัวเดียวเน้นๆนะครับ โอเคครับผมโอเค เดี๋ยวพา เอฟ ซี ทางช่อง มาดูในกลุ่มอาจารย์ต้อยสิเป็นยังไงบ้างขอเวลาแป๊บนึงนะครับ มีอะไรเคลื่อนไหวไหมในกลุ่มอาจารย์ต้อยผมดูก่อนนะครับ ผมดูก่อนนะครับดูก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ดูก่อนนะครับ <coughs> ไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะครับ ในกลุ่มอาจารย์ต้อยครับผมเนาะ อาจารย์ต้อยยังให้เหมือนเดิมนะครับยังให้เหมือนเดิมครับผมเนาะนี่ครับ สี่คู่ มหัศจรรย์นะครับ นี่ครับ มีหนึ่งมีหกมีห้ามีสองนะครับ มีหนึ่งมีหกมีห้ามีสองครับ จับคู่ครับหก ห้า หก หนึ่ง ห้า สองแล้วก็หนึ่ง สองนะครับ นี่ครับ เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ
เน้นหนึ่งหกหกหนึ่ง
เน้นที่
เน้นหนึ่งหกหกหนึ่ง
นี่ครับผมเนาะ เสียงอาจารย์ต้อยครับเน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ <coughs> เน้นที่หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับผม ส่วน เลขผมครับผม งวดนี้นะครับผม ผมค่อนข้างมั่นใจครับผมเนาะค่อนข้างมั่นใจมากว่า งวดนี้เลขผมต้องเข้านะครับไม่บนก็ล่างนะครับผมเนาะ งวดที่แล้วผมให้สามสองบนนะครับเลขออกสองสามล่างให้เก้าเจ็ดล่างออกเจ็ดเก้าบนนะครับผมว่า เลขหาคู่นี้ครับผมเนาะ ซื้อบนล่างดีกว่าครับกลับด้วยจะดีกว่าครับผมเนาะนี่ครับแต่ว่าผมก็ซื้อตามนี้ครับผมเนาะผมซื้ออย่างเงี้ยซื้อล่างครับผมหนักล่าง กันบนไว้แล้วก็หนักบนกันล่างไว้นะครับนี่ครับผม เรียกผมเอง แต่ว่างวดนี้ชอบมากก็คือบนครับผมเนาะศูนย์สามล่างเก้าห้านะครับแต่ว่าเล่นบนล่างจะดีกว่าครับผมเนาะนี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะมักกะตามบ่มักกะพันได้ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ แล้วก็มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาว่าพหัสงวดนี้ได้จุดธูปไหมหรือว่าฝันดีไหม ซึ่งความฝันผมครับผมเนาะผมฝันตั้งแต่ ผมปล่อยเลขชุดบนผมไปครับผมเนาะศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าไปครับผมเนาะแล้วก็คืนวันนั้นแหละครับนี่ครับ ผมฝันว่าผมได้ ไปทำบุญคนเยอะมากครับผมเนาะแล้วก็ได้อุ้มครับผมเนาะน้องคำแพงครับผมไปทำบุญด้วยน้องคำแพงขี่เซเต็มครับผมเนาะขี่เซเต็มโตเลยครับผม นี่ครับความฝันผมครับผมเนาะมีแค่นี้ครับผมงวดนี้ไม่ค่อยฝันนะครับงวดนี้ครับผมเนาะแล้วก็เลขจุดธูปนะครับ งวดนี้ไม่ได้นะครับเลขจุดธูปไม่ได้นะครับเพราะว่า งวดนี้ไม่จุดดีกว่าครับผมเนาะ จุดธูปไม่จุดนะครับจุดธูปเสี่ยงทายครับผม มาครับพา เอฟ ซี ทางช่องมาเอาแนวทางครับเลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ บนอย่างเดียวนะครับหลังจาก ผมลงคลิปล่างไปแล้วเพิ่นโทรมาขึ้นเพิ่นว่าพระหัตถ์ อยากแบ่งปันบนบ้างได้ไหมผมก็เลยว่าโอเคครับผมพี่ครับผมเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะ เจ้าของ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวนะครับเพราะว่า เพิ่นอยู่ช่องผมมาประมาณสองปีกว่าแล้วครับผมเนาะ อยู่มาแล้วสองปีกว่าครับกับช่องผมนะครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่บนอย่างเดียวนะครับ มีที่มา จากเชียงใหม่นะครับบนอย่างเดียวครับผม จากเชียงใหม่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ บนอย่างเดียวครับ ก็ถือว่า โชคดีครับผมเนาะเพิ่นแบ่งแนวทางมาให้ครับผมเพิ่นว่า อยากลองปล่อยบนให้ เอฟ ซี ทางช่องแน่พหัสก็เลยว่าโอเคครับผมเนาะ นี่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่บนอย่างเดียวนะครับเพิ่นว่าเลขวิ่งบนของเพิ่นครับผมสองตัวมาตัวก็ถือว่าเขามาแล้ว เจ็ดแปดงวดติดต่อกันครับผมเนาะเพิ่นบอกฟังเมื่อคืนนี่ครับผม <coughs> ครับเลขล่างงวดที่แล้ว เลขล่างงวดนี้อ่ะโอเคมา โอเคครับ บนอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มาครับ งวดนี้ให้มาครับเด่นบนครับเด่นที่ ศูนย์ กับเจ็ดนะครับ บนครับเด่นที่ศูนย์กับเจ็ดนะครับจับคู่ให้สี่คู่นะครับจับคู่ให้สี่คู่ครับ นั่นก็คือครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้าครับแล้วก็เจ็ด สาม เจ็ด ห้านะครับ <coughs> เพิ่นแจ้งคำว่าพหัสเลขวิ่งบนของพี่นะ พลาดยากนะจะบอกให้ครับผมเนาะเพิ่นมักแห้งครับผมงวดนี้ครับวิ่งบนนะครับศูนย์กับเจ็ดนะครับนี่ครับ จับคู่ครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้าครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่บนอย่างเดียวนะครับหนึ่งทับสองทับหกแปดครับผมเนาะ มาครับผมมาแคปหน้าจอครับผมเนาะทั้งล่างแล้วก็บนดีกว่าครับผม นี่ครับ ชุดล่างแล้วก็ชุดบนนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ชุดชุดล่างลงไปแล้วนะ แคปใบเดียวเลยนี่ครับ เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่บนอย่างเดียวเปิดตัวบนงวดนี้งวดแรกนะครับบนครับเด่นที่ศูนย์กับเจ็ดนะครับศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้านะครับสี่คู่นะครับเน้นตรงๆนะครับผมเนาะ กระสุดท่านี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับมักกะตามได้บ่มักกะผ่านครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม